Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองไทย Dinosaur King และบริษัท Kid and Kids จำกัด สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดเกม Dinosaur King นะครับผมโดยในวันนี้นั้นก็จะเป็นการ์ดต่างๆในชุด DK-SR ศูนย์ ห้า สอง กล่องนี้นั่นเอง โดยในกล่องนี้นะครับผมก็จะเป็นกล่องที่อ่าเป็น booster ชุดแรกของภาค สอง แล้วก็ว่าได้ นี่เป็นกล่องที่ สอง นะ โดยในนี้ก็จะมีการ์ดต่างๆ support มากมาย อย่างเช่นสาย Dino Tector รวมถึงสาย Jack Armor ด้วย แล้วก็จะมีธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุพืชอยู่ในนี้นั่นเองจ้ะ เอาละครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะมาดูส่วนประกอบต่างๆของกล่องก่อนก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยมาดูแกะการ์ดข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง โอเคนะ งั้นเริ่มที่ก่อนอื่นชื่อชุดก่อน ชื่อชุดก็คือ Dino Tector Showdown นั่นเองนะครับผมก็คือเน้นเลยว่าเนี่ยคือชุดที่มี Dino Tector แล้ว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการ์ตูนภาค สอง ชุดเสริมเพิ่มความแกร่งให้ชุดการ์ด ในกล่องบรรจุการ์ด สี่สิบห้า ใบ คู่มือการเล่นและสนามแข่งขันนะครับผมอ่าก็มีให้ทุกกล่องอยู่แล้วนั่นเองพรีเซนเตอร์หน้ากล่องก็จะเป็นอ่าทีมพระเอกหนึ่งคนนะครับผมอ่าเล็กซ์นั่นเอง แล้วก็มีเจ้าทีราโน่ที่ใส่ Dino Tector หมดแล้วด้วย เรียกได้ว่าโอ้โหออกมาเป็นจุดขายทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะครับอ่า Dino Tector นี่มีทุกท่านนะไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเนาะอ่าในดูข้างบนสิชื่อชุดก็คือ DK-SR ศูนย์ ห้า สอง ภาค สอง ชุดที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมไหนดูด้านข้างมางดีกว่าอ่าด้านข้างก็จะมีรายชื่อการ์ดต่างๆในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีการ์ด สี่สิบห้า แบบด้วยกันไม่ซ้ำกันเลยนะ แล้วก็จะมีไดโนเสาร์ ยี่สิบสอง ใบ skill สี่ ใบนะครับผม super skill เก้า แบบ character สี่ แบบและ special ไดโนเสาร์ถึง หก แบบด้วยกัน ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม โอเค จัดมาเต็มกันอย่างนี้เลย ต้องแกะต้องแกะ ด้านข้างอ่ะก็จะเป็นคู่ character เหมือนหน้ากล่องนะครับผม ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน โอเค พิเศษการ์ดเรืองแสงสองใบในกล่องก็คือตัวฟอยล์หน้ากล่องสองอันนี้นั่นเองนะครับผมเป็นการ์ดโฮโลแกรมนั่นเองจ้ะเอาละครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้คือจริงๆพี่ชินแกะมาก่อนแล้วรอบนึงแหละเพราะว่าต้องแกะออกมาเรียงเรียงธาตุให้ดูกันจะได้ดูง่ายๆนะครับปกติจะไม่เรียงธาตุไว้ งั้นเดี๋ยวเริ่มที่ธาตุไฟก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรในชุดนี้บ้างนะอ่า เอาตัวไหนดีตัว Special Dinosaur ก่อนละกันเนาะธาตุไฟใบแรกเลยนะครับผมกับ ใบนี้เลยอ่าคู่นี้คู่นี้ก่อนคู่นี้ก่อน คู่แรกเลยนะครับผมกับอ่านตัวนี้ก่อนละกันกับทีราโน่ร่างเล็กนั่นเองทีราโน่ร่าง Special Dinosaur นั่นเองนะครับผมแต่แน่นอนว่าก็ต้องให้ร่างใหม่มาด้วยนั่นก็คือทีราโน่ไดโนแท็กเตอร์นั่นเองหรือก็คือร่างที่สวมเกราะไดโนแท็กเตอร์โหมดแล้วเรียกได้ว่าเอามาคู่กันโหดมากๆจ้ะในคลิปนี้นั้นจะไม่อธิบาย skill หรืออะไรมากนะครับผมให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรข้างใน ต่อมาจะเป็นธาตุไฟเรียงลำดับไปตามเลเวลหนึ่งนะครับผมก็จะมีตัวแรกเลยอ่าตัวนี้ Hunting Go Go Saurus นะครับผมให้มาหนึ่งใบ แล้วก็มี Deulius Starbosaurus ให้มาอีกหนึ่งใบจ้า ตามมาด้วยนะครับผมอ่าตัวนี้ปากกว้างมากเลย Wi-Fi Giganotosaurus ชื่อเท่ด้วยนะ Wi-Fi นะครับผม Wi-Fi Wi-Fi ก็คือเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไง Wi-Fi รู้จักไหมทุยไม่ใช่คนละอย่างแล้ว อันต่อมาจ้ากับโรมันทอวอลโซลัสจริงๆเนี่ยชื่อพวกเนี้ยมันไม่ใช่ชื่อจริงนะคือชื่อจริงๆมันแค่น่าจะมีแค่วอลนออ่าวอลนอโซลัสนะครับผมมันจะน่าจะมีแค่ทอวอลโซลัสใช่ไอ้คำว่าโรมันเนี่ยน่าจะเพราะว่ามันอยู่ในยุคโรมันตามเนื้อหาในการ์ตูนที่มันมีการย้อนย้อนเวลาได้มากกว่านั้นเนี่ยอย่าไปคิดมากเรื่องชื่อจ้า ไปถัดมาจ้ากับ Jugg Armor ทอวอลโซลัสนั่นเองอ่ะก็คือเป็นร่าง Jugg Armor ของตัวนี้นั่นเองครับผม ใครที่ยังไม่รู้ว่า Jugg Armor ใช้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแนะนำกลับไปดูคลิป skill ของชุดที่แล้วนะครับผมของ DKSR ศูนย์ ห้า หนึ่ง หรือไม่ก็ดูคลิปถัดมาที่จะอธิบาย skill ก็ได้จะได้เข้าใจวิธีใช้ ต่อมาเป็นเลเวลหกจ้ากับ f e r o Search Mapusaurus จ้าอ่าโอเค และก็สุดท้ายที่เลเวลเจ็ดนะครับผมหรือก็คือ Jugg Armor ของร่างเมื่อกี้นั่นเอง Jugg Armor Mapusaurus นะครับผมก็มาพูซอรัสก็จะมีร่าง Jugg Armor ด้วยซึ่งพลังโหดมาก สองพันสี่ร้อย พลังสูงปรี๊ดเรียกได้ว่าน่ากลัวสุดๆนะครับผมกับสำหรับอา deck ธาตุไฟในตอนนี้พลังเยอะมากแล้วก็จะตีหนักมากด้วยนั่นเอง ต่อมามาดูธาตุพืชกันก่อนดีกว่าจ้าอ่ากับใบแรกเลยปาละปาละร่างเล็กนะครับผมให้มันหนึ่งแบบซึ่งเป็นแบบที่สามารถอ่าลงไดโนเทคเตอร์ได้ ใบถัดมาจ้านั่นก็คือปาละปาละไดโนเทคเตอร์โหมดโอ้มีแบบเป็นเกราะผลึกสวยงามนะครับผมเรียกได้ว่าเรียกสีสันได้ดีเลยใครชอบธาตุพืชตัวนี้แนะนำครับผมโหดมาก ใบถัดมาก็จะเป็นเลเวลหนึ่งธรรมดาแล้วครับผมกับโลมิงอูราโนซอรัสให้มาหนึ่งใบ ใบถัดมาจ้าเลเวลสองจ้า Friendly ซินเตาซอรัสนะครับผมเป็นซินเตาซอรัสที่ Friendly ก็คืออ่าเป็นมิตรนั่นเองน่ารักน่ารักจ้าใบถัดมาจ้านั่นก็คือ บอลนี่อีกัวโนดอนอ่ะก็จะเป็นอีกัวโนดอนอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมให้มาอีกแล้วจ้า ใบถัดมาจ้านั่นก็คือ Endless ซานตงโซโกซอรัสนะของซานตงโกซอรัสจ้าตัวนี้ไม่มี skill เพราะว่ามันจะมีร่าง Jugg Armor แน่นอนนั่นก็คือ Jugg Armor ซานตงโกซอรัสจ้าอ่าก็มี Jugg Armor เรียบร้อยเรียกได้ว่าโหดสุดๆนะครับผมอ่าในลูกกำลังสู้กับปาราปาระอยู่ด้วยนะถ้าไม่ถ้าจำไม่ผิดนะโอเค ต่อมาก็จะเป็นเลเวลหกนะครับผมนั่นก็คือหลันโจซอรัสนะครับผมนะให้มาอีกหนึ่งใบและสุดท้ายเลเวลเจ็ดจ้าตัวนี้ไม่ใช่ปลาปลานะครับผมแต่เป็นตระกูลเดียวกันนั่นก็คือ Noble Parasaurolophus นะครับผมใบนี้ก็จะเป็นเลเวลเจ็ดเรียกได้ว่าเป็นตัวปิดเกมหรือว่าเป็นตัวช่วยช่วยเร่งท้ายเกมก็ว่าได้ อ้าวนี่จะเป็นธาตุพืชทั้งหมดนั่นเองจ้า ต่อมาด้วยธาตุลมเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็มีอ่าใบแรกเลยกับ H ล่างเล็กนั่นเอง และก็จะมี H ล่าง Dinotector Mode มาให้ด้วยนะครับผมกรอบก็จะโอ้สีสันสวยงามนะครับผมดูแบบมีพลังสื่อถึงลมสื่อถึงความเร็วได้ดีมากเรียกได้ว่าสวยงามอีกใบหนึ่งเลยพลังก็สูงด้วยจ้ะ ต่อมาก็จะเป็นเลเวลหนึ่งธรรมดาครับผมกับ Lashing Lilian Sternus นะครับผมใบนี้ก็ให้มาอีกหนึ่งใบ เลเวลสองจ้าอ่าตัวตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้นะกับ Gladiator p i a n i s k y Saurus นะครับผมอ่าตัวนี้นะย้ำว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเข้าใจผิด ใบถัดมาจ้านั่นก็คือ Screeching Neo Venator นะครับผมให้มาอีกหนึ่งตัว ใบถัดมาจ้านั่นก็คือโรมันมาจุนกะซอรัสนะครับผมตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีร่างจากอาร์เมอร์นั่นก็คือนี่เลย จากอาร์เมอร์มาจุนกะซอรัสนั่นเองอ่าเรียกได้ว่าโหดอีกใบหนึ่งนะครับผม ต่อมาด้วยเลเวลหกเลยจ้ากับตัวนี้เลย Surprise Attack Mega Raptor อ่ามันก็จะเป็น Mega Raptor นั่นแหละแต่ว่ามันมีชื่อคอยว่า Surprise Attack ตามตามเนื้อหาไว้แต่แน่นอนครับผมว่าตัวนี้มันโหดเพราะว่าอะไรเพราะมันมี Junk Armor เวอร์ชันนั่นเองก็คือ Junk Armor Mega Raptor นั่นเองจ้าเรียกได้ว่าโหดกันสุดๆนะครับผมเพราะเป็นเลเวลเจ็ดด้วยมีเป็น Junk Armor ด้วยพลังก็จะสูง skill ก็จะน่ากลัวครับผมเรียกได้ว่าเอามาปิดเกมได้อย่างดีเลยนี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์ธาตุลมจ้าแต่มันจะมีอีกใบหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือใบนี้เลย เทอริซิโนซอรัสใบนี้เนี่ยมันจะไม่มีธาตุนะครับผมเป็นตัวพิเศษนิดนึงถ้าเกิดดูในการ์ตูนน่าจะเข้าใจนะตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถคือมันเป็นมันไร้ธาตุแล้วเนี่ยมันจะมีเล่นเล่นเกี่ยวกับ super skill ธาตุต่างๆนั่นเองเดี๋ยวความสามารถไว้ว่ากันคลิปหน้าเนาะ ต่อมาเป็น skill จ้า skill อันแรกเลยกับอาคุโตะ Ambush นะครับผม ใบนี้แอบมาเสริม deck อาคุโตะของเก่านิดหน่อยอ่าก็เลยได้ว่าใครเล่นอาคุโตะอยู่อย่าเล่นอีกเอาใบนี้ไปเสริมได้จ้า skill ใบถัดมาครับผมกับ Call for Backup อันนี้เล่นกับพวก Special Dinosaur จ้าแล้วก็จะมี skill ใบถัดมาจ้ากับ Board Side Back นะครับผมวันนี้บวกศูนย์อ่านั่นคือเจอบวกศูนย์เนาะแต่ skill มันจะดีนั่นเองครับผม และใบสุดท้ายก็คือ Tail Slam ธรรมดาธรรมดาบวกหกร้อยธรรมดาไม่มีเอฟเฟกต์อะไรจ้านี่ก็จะเป็น skill ทั้งหมดในชุดนี้นั่นเองครับผม ต่อมาด้วยนะครับผมกับ super skill บ้างดีกว่าให้อะไรมาบ้างอ่าธาตุพืชก่อนกับ Nature Boss นะครับผมให้มาอีกหนึ่งใบ ใบถัดมาจ้า Ultimate Leaf ไอ้คำว่า Ultimate เนี่ยมันจะเล่นคู่กับพวกอ่า Dino Tractor Mode นั่นเองจ้ะ ต่อมาก็จะมีอ่า Emerald Garden นะครับผมอ่านี่ก็จะเป็น super skill ธาตุพืชเหมือนกัน โอเค นี่ก็จะเป็นธาตุพืชมี สาม แบบนะครับผม ต่อมาด้วยธาตุไฟจ้า นั่นก็คือ Shearing Flame นั่นเองให้มาหนึ่งใบ แล้วก็มี Ultimate Fire นะครับผมอ่าของ Tyranno Dino Tractor Mode นั่นเอง แล้วก็จะมี Burning Dash นั่นเองจ้า อ่าโอเค ใบถัดมาครับผมนั่นก็คือ super skill ธาตุลมบ้างอ่ากับอันแรกเลย Hurricane Beat นะครับผมอ่าอันนี้ก็โหดร้ายอีกใบหนึ่ง ใบถัดมาจ้านั่นก็คือ Ultimate Wind นะมันมีคำว่า Ultimate แสดงว่าเล่นคู่กับพวกอ่า Dino Tractor นั่นเองจ้าหรือก็คือมันเป็นท่าไม้ตายของ H Dino Tractor Mode นั่นเอง สุดท้ายก็จะเป็น Surprise Attack อ่ะ Surprise Tackle ขอใบ Surprise Tackle เป็น super skill ของธาตุลมใบสุดท้ายนั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นการ์ดอ่า super skill ทั้งหมดในชุดนี้จ้าแบ่งเป็น สามธาตุอ่าอย่างละ สาม ใบธาตุละ สาม ใบ แล้วก็จะมี character บ้าง อันแรกก็จะเป็นอุซาราป้าอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมซึ่งดูแล้วไม่ป้าแล้วน้องจริงๆเธออายุน้อยมากนะครับผมเป็นอุซาราป้าจ้าอีกตัวหนึ่งเป็น character ที่เอาไปใช้เล่นกับคู่ทิราโน่ได้เลย แล้วก็มีทาซึโนะมารุมุจ้าแน่นอนว่ามันมีธาตุพืชก็ต้องมีตัวนี้มาให้ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Lex โอ เอ็น นั่นเองนะครับผมเอามาช่วยกันแอบมีแอบมีริวตะโหนิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรครับผมอยู่ในฉากด้วยกัน นี่ก็จะเป็น character ฝ่ายดีทั้ง สาม ใบนั่นเอง ตามมาด้วยฝ่ายร้ายจ้าก็จะมีมิฮายะนะครับผมให้มิฮาซ่าให้มาอีกหนึ่งใบ ตัวนี้ก็จะเป็น character ฝ่ายร้ายตัวสุดท้ายนั่นเองจ้ะที่หน้าตาดูดีที่สุดแล้วล่ะ <laughs> นี่ก็จะมี character ทั้งหมดในกล่องแค่สี่ใบเท่านี้ครับผม และสุดท้ายก็จะเป็นการ์ด reprint ของเก่านะ ที่ของเก่ามีการพิมพ์ผิดมา ตัวนี้ก็จะให้มาแก้ไขนั่นเองครับผมมีทั้งสองกล่อง กล่องนี้ก็มีกล่องหนึ่งก็มีจ้าก็เรียบร้อยแล้วครับผมกับการ์ดทุกใบในชุดนี้นั่นเอง นี่ก็จะเป็นการ์ดทุกใบนะครับผมในชุด DK-SR ศูนย์ ห้า สอง Dino Tractor Showdown นั่นเองครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อเรื่องของ skill แน่นอนจ้าสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้พี่ชิน ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย